อืมหอมชัดมากเลยค่ะ แค่เปิดกลิ่นก็ชัดมากๆเลยค่ะ ดูสิ ทุเรียนชัดกลิ่นชัดแบบ ทุเรียนจ๋าเลยค่ะ นี่นะคะ อืม เนื้อนุ่มค่ะ ไม่ร่วน เหนียวหนึบหนับ ตัดกับไข่เค็มค่ะ อร่อยมาก อืม เนื้อนุ่ม เหนียวหนึบ อย่างกับทุเรียนจริงๆเลยนะคะ ตัดเห็นไข่แดงเค็มข้างในเนี่ย อื้อหือ ทำไมถึงต้องทำอาลัวทุเรียนไข่ระเบิดใช่ไหมคะ เพราะว่าหนึ่งเรามีวัตถุดิบท้องถิ่นเป็นทุเรียนที่มีเกรดส่งออก สอง เรามีไข่เค็มชยา ซึ่งมีชื่อเสียงในสุราษฎร์ธานีระดับประเทศที่ใครๆก็รู้จัก สาม น้ำตาลมะพร้าวเราใช้น้ำตาลมะพร้าวเกรด เอ ซึ่งสั่งทำพิเศษจากอัมพวาแท้ๆค่ะ ฮะ จริงดิ โรงงานของเราเป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐานอย.ค่ะ แล้วก็พร้อมส่งออกมากค่ะ เราก็จะนวดแป้งจนนุ่มนะคะ ขึ้นรูปแล้วก็ปั้นมือนะคะ เค็มแน่นอนค่ะ หยอกๆอาลัวทุเรียนไข่ระเบิดเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเลยค่ะ เป็นขนมดีประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มีเจ้าแรกเจ้าเดียวไปดูใน YouTube ได้เลยนะคะ รีวิวเพียบ แม่นิด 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 แม่นิดอาลัวทุเรียนไข่ระเบิดต้องแม่นิดเท่านั้น ไม่เชื่อใช่ไหม ไหนไหน มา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  มาลองดู
อร่อยมากคุณแม่
อ่ะ ทางบ้านชิมไหม อ่ะ
อืม อร่อย อืม อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
สนใจสั่งขนมนะคะ สามารถแอดไลน์ตาม ไอ ดี ได้เลยค่ะ แอดมินตอบเร็วมากค่ะ ส่งตรงจากหน้าเตาสุราษฎร์ธานีเลยนะคะ แต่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 อย่าให้รู้นะว่าก๊อปเพจนิดมีเพจเดียวเท่านั้นนะคะ เพจอลัวทุเรียนไข่ระเบิด เพจหลักต้นตำรับแม่นิดขนมไทยสุราษฎร์ธานี เพจนี้เพจเดียวค่ะ อืม
กินอีกจ้า
อืม
กินอีกจ้า
อืม พอแล้วค่ะ
อาลัวทุเรียนไข่ระเบิด สั่งซื้อได้แล้วตอนนี้ ทักแชทเพจได้เลย